สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมี Mazda ตัวนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม นะคะ Skyactiv ด้วยนะคะ เป็นตัว C Sport เกียร์AUTO นะคะ ตัวนี้มี ABS นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะอุ้ยแต่ไมล์น้อยนะ คันนี้บอกเลยว่าไมล์แบบจึ้งมากนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ไมล์น้อยมาก เดี๋ยวพาไปดู
คันนี้ก็มากิบๆเลยนะคะคันนี้อ่ะไฟฟ้านะคะด้านในกระจกปรับไฟฟ้า
ใช่
คันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะ จะเป็นโทนน้ำตาลเทาเนาะ
ตาลเทา
ออกดำเนาะ
ใช่
นี่เลยพวงมาลัยมัลตินะคะอ่ะเลขไมล์วิ่งน้อยจริงเลขไมล์ด้านซ้ายมือนะคะ หกพันสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโล
ไม่ถึงหมื่น
ใช่ไม่แท้แน่นอนไม่แท้ไม่จริงแน่นอนนะคะ
แน่นอน เช็คศูนย์ได้ปกติเลยนะคะ อ่า อ่ะส่วนในส่วนของหน้าจอนะคะ สัมผัสก็ได้นะ ตัวนี้ระบบสัมผัสได้หมดนะคะ หรือว่านี่เลื่อนลงมาด้านล่างนิดหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นตัวศูนย์ควบคุมใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้า อ่ะกดกลับบ้านได้หมดเลย ใช้งานได้ปกติ อ่าโอเค
คันนี้สวยนะลูกค้านี่กริปเลยสวยมาก
มามืด มามืดของเรา
อ่า ด้านหลังนะคะ Mazda ไม่แคบนะก็กว้างขวางอยู่นะนี่เลย เหยียดขาได้นะคะ เบาะจะเป็นโทนดำนะคะน้ำตาลสวยคันนี้สวยมากเลยเลขไมล์วิ่งไม่ถึงหมื่นนะคะคันนี้อยากย้ำนะคันนี้ อ่ะ
โอ้โห ค่อนข้างกว้างนะ
กว้างมากจุของได้เยอะ
ก็ พับเบาะได้เขา
เบาะด้านหลังพับได้
เขาพับเบาะได้ อ่ะอุปกรณ์ยางอะไหล่
โหครบเลยครบนะคะ
ถ้าไม่มีทางร้านจะเอามาใส่ให้
เนาะทางเรา หาให้ได้อยู่แล้วนะคะนี่เลยเดิมๆนะคันนี้สวยมากนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเดินทางเข้ามาได้เลยที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ติดกับถนนใหญ่นะคะเส้นรัตนาธิเบศร์นะติดกับ เอ็ม อาร์ ที บางกระสอสายสีม่วงด้วยนะลูกค้าทางร้านเปิดทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยยังไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะคะทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะไม่มีค่าจัดไม่คิดค่าบริการนะคะอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าคันนี้
เครื่องยนต์พันสามนะ Skyactiv นะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าใหม่กริบนะคะใหม่ หกพัน นะคะ เครื่องยนต์รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบหากเจอข้อดังกล่าวที่กล่าวมานะคะ ลูกค้าขับรถมาคืนร้านเลย ร้านยินดีคืนเงินนะคะ แต่ว่าต้องมีหลักฐานว่ามาจากเต็นท์นะคะ อ่ามาลองมาดูกันที่ราคาดีกว่า โหราคาเบามากอะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเทียบกับเลขไมล์ที่ได้แล้วนี่ ไม่ติดเลยนะจริงๆ
เนาะ สวยมากคันนี้
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจสามารถทักเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ